สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งานเรียกใช้งาน callback หรือว่าการเรียกใช้งานฟังก์ชันโดยผ่านการ ใส่ argument ไปยังอีกฟังก์ชันหนึ่ง นะครับก็ลักษณะคล้ายๆกับการ return ค่ากลับนะครับสมมติเราจะยกตัวอย่างการ return ค่ากลับแบบธรรมดาก่อนนะครับโดยผมจะยกตัวอย่างโดยกำหนดตัวแปรชื่อว่า total มีค่าเท่ากับ ฟังก์ชัน sum นะครับเอาเป็น1บวก1แล้วก็ 2 อันนี้คือผ่านค่า argument เลข 1 2 ธรรมดา จากนั้นเราจะมาเลือกใช้งานฟังก์ชันสร้างฟังก์ชันขึ้นมา 1 ฟังก์ชันชื่อว่า sum นะครับภายในวงเล็บเราก็ให้มันเป็น parameter x แล้วก็ parameter y ตัวนี้ใส่เข้าไป จากนั้นเราก็บอกว่า let result มีค่าเท่ากับ x บวก y แล้วก็รอให้มัน return ค่าออกมานะครับ เป็น return ตัว result เนี่ยออกมา return ค่า result ออกมา เมื่อ return ค่า result ปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะไปอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว sum เนี่ย มันก็จะได้1บวก2มันก็จะได้ 3 ให้มีค่าเท่ากับ total แล้วเราก็จะ บอกว่าให้มันนะครับ บอกว่า console dot log แล้วก็เรียกใช้งานตัว total นี้ออกมา ครับ มันก็จะได้ออกมาเป็น 3 แบบนี้ ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น 5 ตรงนี้เป็น 10 มันก็จะได้ 15 อันนี้คือการ return ค่าแบบธรรมดา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีหลายๆฟังก์ชันแล้วเราต้องการ เรียกฟังก์ชันอื่นนะครับผ่านค่า argument เราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ สมมติเรามีฟังก์ชันอื่น บอกว่า เป็นฟังก์ชัน display console เป็นฟังก์ชัน display console ครับแล้วก็ตัว parameter นี้ให้เป็น output ฟังก์ชันนี้ก็จะให้เป็นฟังก์ชันที่แสดง console.log ออกทาง console ครับแสดงออกทาง console ก็แสดงตัว output เนี่ยออกมา ซึ่งนะครับเวลาเราจะเรียกใช้งานฟังก์ชันตัวนี้ ผ่านฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เราก็จะใส่ผ่านค่า argument ไป โดยด้านบนนี้นะครับเราก็จะลบตัว console.log นี้ออกไปนะครับลบตัว การกำหนดตัวแปรออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เหลือแค่การเรียก call function จากนั้นใน parameter เราจะใส่ argument ชื่อฟังก์ชัน display console เพิ่มเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับใน argument function แรก เราก็จะใส่ argument เพิ่มเข้าไป ให้มันชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ สมมติให้มันชื่อว่า callback ครับ แล้วก็ตรงด้านล่างนี้จาก return เราก็จะเปลี่ยนเป็น callback result ปุ๊บ มันก็จะไปเรียกใช้งานฟังก์ชัน display console เนี่ยนะครับเข้ามา ลองรันดูปุ๊บ มันก็จะได้ 15 เหมือนเดิม อันนี้คือการเรียกใช้งานฟังก์ชันซ้อนฟังก์ชัน หรือเรียกว่า callback ก็คือผ่านค่า argument ลงไปนะครับ โดยผ่านค่า argument เนี่ยเป็นชื่อฟังก์ชันลงไปปุ๊บ มันก็จะเข้ามาอยู่ที่ตัวเนี่ยนะครับ callback หรือตัวนี้เราอาจจะให้เป็น z ก็ได้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เมื่อมันผ่านเข้ามาปุ๊บ มันเอาตัวแรกตัว x บวก y ก็คือตัวหน้าบวกกันได้ 15 ปุ๊บ แล้วก็มันก็จะตัวนี้มันเหมือนกับการ return ค่าไปยังฟังก์ชัน ให้มัน display ออกมาทางตัว output นี่นะครับ มันก็จะได้ 15 เหมือนกัน หรือถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากจะให้มันสร้างไปโผล่ที่ html นะครับ เราก็กลับมาที่ตัว html แล้วเราจะสร้าง label ขึ้นมากำหนด id ให้มันชื่อว่า my label ตัวนี้นะครับกำหนดชื่อ my label ปุ๊บกลับไป javascript เราบอกว่าเราจะสร้างฟังก์ชันใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะให้มันแสดงทาง html ฟังก์ชันนี้ชื่อว่าฟังก์ชัน display page html แบบนี้นะครับ จากนั้นตัวนี้เราก็ใส่ parameter output ลงไป จากนั้นนะครับวิธีการนำค่าตัว id ตัวนี้มา my label มานะครับ เราก็จะใช้ document get element by id แล้วก็วาง id ลงไป dot inner html นะครับ ให้มีค่าเท่ากับตัว output ที่มันรับออกมา return ออกมานะครับ ตัว output ที่ return ออกมา เสร็จแล้วเราก็ผ่านค่าชื่อฟังก์ชันเนี่ยลงไปนะครับ ลงไปที่การเรียกใช้ฟังก์ชัน sum display page html เสร็จแล้ว callback เนี่ยก็ให้มันตรงกันตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ พอเซฟปุ๊บ มันก็จะขึ้นมา 15 บน html นะครับก็เพราะตรงนี้เราบอกว่ามันไปโผล่ที่ html นั่นเอง นี่คือการเรียก ใช้งาน callback หรือเปรียบเสมือนการ return ค่า โดยมันจะ return ค่าที่มันเป็นฟังก์ชันซ้อนฟังก์ชันออกมา